แห่ยินดีอดีตเกิร์ลกรุ๊ปในตำนานเซ็นสัญญาสังกัดใหม่ เตรียมฉลอง สิบห้า ปี ตามรายงานของ เจ ดับเบิลยู เค Entertainment เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม เค เอส ที นิโคลเพิ่งเซ็นสัญญาพิเศษกับพวกเขา ต้นสังกัดสัญญาว่าจะสนับสนุนการโปรโมทของนิโคลอย่างเต็มที่ในเกาหลี ทำให้เกิดความคาดหวังสำหรับกิจกรรมครบรอบ สิบห้า ปีเดบิวต์ของเธอในช่วงครึ่งหลังของปีนี้สำหรับนิโคลจอง และเป็นที่รู้จักในชื่อนิโคล ปัจจุบันอดีตสมาชิกเกิร์ลกรุ๊ปวงคาร่า นิโคลเริ่มเล่นไวโอลินตั้งแต่เกรดสี่ผ่านไปจนถึงระดับเกรดแปด เธอยังเข้าร่วมการแสดง ซึ่งมีชื่อว่าไคส์ที่พรรณนาถึงการเฉลิมฉลองชีวิตของนักเรียนในรั้วมหาวิทยาลัย ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Nicole the Entertainer's Introduction to Veterinary Science ในมหาวิทยาลัยคอนกุ ตั้งแต่เธอไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมในไคส์โดยตอนแรกที่จัดฉายออกอากาศวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน คริสตศักราช สองพันเก้า